สวัสดีครับ วันนี้นะฮะจะมาคุยถึงเรื่อง brook หน่อยนะครับ คือ brook เนี่ยผมเคยลงทุนไปเมื่อประมาณสักประมาณเดือนเจ็ด เดือนหก เดือนเจ็ด ปีหกสี่เนี่ยนะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหุ้น brook เนี่ย ก็กำลังวิ่งขึ้นนะฮะ เพราะว่ากระแสของ Bitcoin ว่า brook เข้าซื้อ Bitcoin นะฮะ แต่สุดท้ายนะฮะก็คือ สุดท้ายเนี่ยหุ้นก็ลงมาแล้วก็ไม่ขึ้นอีกเลย นะผม ผมดอยหุ้น brook อยู่ประมาณสองเดือนนะฮะ เป็นเงินก็ ขาดทุนหลายบาทอยู่นะครับ แต่ก็ได้ตัดสินใจขายทิ้งออกไปแล้ว เพราะว่า ผมมานั่งวิเคราะห์นะครับ brook เนี่ยเขาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินของหลายๆบริษัท และ เท่าที่รู้ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ น่าจะเป็นที่ปรึกษาของคลัง กองอะไรเขาเรียกอะไรอะ คลังของ ของของประเทศเราเนี่ยนะฮะ เพราะนั้นเนี่ย ประสบการณ์ในด้านการเงินของเขาเนี่ย ผมว่าเขาไม่ธรรมดาเลยนะฮะ เพราะนั้นผมเลยตัดสินใจขายออก เพราะผมคิดอย่างนี้ครับ คือการที่ brook ประกาศว่าตัวเองซื้อ Bitcoin เนี่ย ทำให้ นักลงทุนเนี่ยรายย่อยนะครับ เข้าไปซื้อหุ้นเขาเพราะหวังว่าหุ้นเขาจะขึ้น นะฮะ แต่ผมผมอยากบอกอย่างนี้ครับ คือธุรกิจกับหุ้นเนี่ย ผมคิดว่าเขาเป็นเขาคนละอย่างกันนะ ธุรกิจเขาคือธุรกิจทางการเงิน นะทีนี้ไปลงทุนใน Bitcoin ถ้าได้กำไรใน Bitcoin เนี่ย ผมถามว่า ถ้าเขาได้กำไร Bitcoin เนี่ย เขาจะไม่สนใจเรื่องกำไรของหุ้นเหรอฮะ ก็ก็คงไม่ใช่ใช่ไหมครับ คือแบ่งกันไปธุรกิจ ของ brook ก็คือที่ปรึกษาทางเงินหรือว่าลงทุนใน Bitcoin เขาได้กำไรก็คือได้กำไร ส่วน หุ้นของเขาเนี่ยฮะ คือทุกหุ้นน่ะต้องยอมรับว่า เจ้ามือเนี่ยต้องการเอากำไรจากหุ้นจากนักลงทุนนะ นักลงทุนก็อยากเอากำไรจากเจ้ามือ เพราะนั้นเนี่ย ก็ต้องแข่งกัน แต่แต่ brook เนี่ยไม่ได้หมายความว่า brook ได้กำไรจาก Bitcoin แล้วเนี่ยเขาจะมาแจกให้นักลงทุนที่เข้าเล่นหุ้นเขา ผมว่าไม่ใช่นะฮะ ผมว่า brook เนี่ย เขาก็ยังเล่นเกมเดิมคือ ในเมื่อนักลงทุนสนใจว่าหุ้น brook กำลังจะขึ้น เขาก็ทุบให้มันลงลงลง หรือว่า swing trade ให้นักลงทุนเนี่ยเข้าซื้อ แล้วก็ทุบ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 จนนักลงทุน คือเบื่อละอาก็ยอมขายทิ้ง แล้วก็ดีดขึ้นมาแล้วก็ทุบลง ทำแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ และอนาคตผมเดาว่า วันหนึ่งถ้า Bitcoin มันร่วงหนักเนี่ย brook เขาจะประกาศข่าวว่าเขาเนี่ยได้ขาย Bitcoin ไปแล้ว ซึ่งเป็นกำไรหลายร้อยหลายพันล้าน ต่อเมื่อ Bitcoin มันลงมาแล้วนะฮะ ระหว่างนั้นเนี่ย นักลงทุนเนี่ยหรือเม่าเนี่ยก็จะวิ่งเข้าซื้อหุ้นเขาอีกเหมือนเดิม นะฮะ วิ่งเข้าซื้อเหมือนเดิมเขาก็ปั่นขึ้นไปแล้วก็ทุบลงมาใหม่ มันก็คือเกมของหุ้นเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไปจากเดิมเลยครับ เพราะนั้นเนี่ย จากที่ผมพูดไปเนี่ย brook ได้กำไรถึงสามเด้งนะฮะหนึ่งได้กำไรจากบิตคอยน์ นะฮะสองได้กำไรจากนักลงทุนเชื่อว่า brook กำไรจากบิตคอยน์ก็เข้าซื้อก็โดนทุบอีกรอบ สามหลังจากนั้นเมื่อบิตคอยน์ลง brook จะประกาศข่าวว่า brook ได้ขายไปแล้ว เมื่อ ก่อนออกไตรมาสออกงบไตรมาส แล้วก็เมาเข้าซื้อ brook ก็ทุบอีกเป็นรอบที่สามเพราะนั้น brook ได้กำไรสามเด้งนะฮะ ในคิดผมเป็นอย่างนี้นะเพราะเพราะนั้นเนี่ยหุ้นตัวเนี้ย ผมผมไม่ได้แนะนำว่าให้ใครซื้อหรือใครไม่ซื้อนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดแบบนี้ แล้วตัวเนี้ยผมก็ ขาดทุนไปพอสมควรแล้วก็ยังดีตัดสินใจขายแล้วไปเข้าหุ้น ตัวอื่นๆนะฮะก็คือได้กำไร ได้ที่ขาดทุนไปเนี่ยได้คืนมาหมดแล้วก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นไปแล้ว เพราะนั้นตัวเนี้ยก็อยากจะฝากนักลงทุนนะครับว่า brook เนี่ยเป็นที่ปรึกษาทางการเงินเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนเรื่องการเงินนะเพราะนั้นเนี่ย ผมว่าเขาวิเคราะห์ได้ถ่องแท้เรื่องเงินเรื่องที่จะเอากำไรเอารายได้ จากธุรกิจจากหุ้นของเขานะฮะที่จะ เอามา เป็นเงินของบริษัทนะฮะ วันนี้วิเคราะห์เท่านี้ครับขอบคุณครับ